องคนเป็นไงบ้างคะมาร่วมง,งานนี้ที่ทีส์สมตริเกิลกินอร่อยใจก็ดีครับครับก็จริงๆผมชอบคอนเซปต์ของอายินมโตมากเลยนะครับเพราะว่าจริงๆอาหารเนี่ยอย่างที่เชฟบอกมันคือเหมือนทุกคนต้องกินอ่ะมันเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้แล้วแบบการที่เราแบบบางคนแบบเป็นทุกข์เพราะว่าอดข้าวอดอาหารแบบสิ่งที่เราอยากกินแต่พอเราได้กินของที่เราชอบมันทําให้เราแบบมีความสุขขึ้นจริงๆนะครับก็ชอบคอนเซปต์วันนี้มากเลยครับก็พูดก็ตามตรงเลยครับโมโนโซเดียมกูตามีทําให้เราซู้ซ่านะฮะผมชูรสครับ ผมชอบมากคืองานแบบนี้งานที่มันมีกินเลยแบบนี้ยิ่งตอนเด็กๆนะบักบุมาเดินเอาของฟรีกินเต็มเลยอะ่ะมันทําให้เรามีความสุขใช่กินจนอิม่มอ,อที่แบบเวลามีบูธของฟรีตั้งตั้งตั้งอะไรแบบอันเล็กๆอะ่ะไม่ใช่แค่เมื่อก่อนหรอกทุกวันนี้เราก็ยังมีโอกาสแบบเฮ้ยพี่ไปทำแล้วไม่ทำแล้วอ๋อไม่ทำแล้วเหรอเลออมีบ้างมีบ้างอะไรที่มันอร่อยเนีว่าทุกคนก็คือแบบว่าติดการกินแซ่บกินหวานต้องไปทำต้องทำอ่าสำหรับเรื่องสำหรับการกินก็คือมนสัมพัญธ์นะสองค์ตอนเนี้ยแบบ สภาพปองกันและการเื่งการกินโอ้หจริงๆของผมมาไปไปตรวจร่างกายมาเห็นร่างกายแบบเนี้เห็นกินงกล้ามแบบนี้นะครับจริงๆก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าแบบบางทีเราเวลาเรื่องเรื่องของเวลาเป็นสิ่งสาคัญมากเพราะว่าบางทีเราไปกินดึกพอมันกินดึกปุ๊บร่างกายไม่ทันได้เอาไปใช้แล้วเรานอนมันสะสมครับแล้วมันเป็นบ่อยอย่างเงี้ยแบบไม่ใช่แบบว่าคนที่แบบตัวเล็กหรือว่าตัวใหญ่เนี่ยมันจะแบบสุขภาพมันมันข้างในมันคือเรื่องของการกินจริงๆก็พยายามตอนนี้คือลดการกินกินดึกให้ได้มากที่สุดครับ หรือว่าถ้ากินดึกต้องกินจริงๆริงจะกินให้น้อยกินให้เบาส่วนผมคือตะก่อนเนี่ยมันมีช่วงหนึ่งที่ผมกินน้อยมากแต่ว่าตอนนี้คือหันมาทานโปรตีนเยอะมากแล้วก็จริงๆก็เป็นคนไม่ทานผักเพราะไม่ทานผักเราก็ต้องทานพวกวิตามินเสริมเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผมไม่สามารถกินผักเป็นกิโลกิโลได้อะแต่ว่าก็หาอะไรที่มันแบบเชื่อถือได้แล้วก็กินเข้าไปบ้างเลยตอนที่เริ่มเริ่มดูแลสุขภาพสุขว่าสำคัญจริงคนแบบเราผมเนี่ยยี่สิบเจ็ดแล้วอีกสามปีสามสิบแล้วผมรู้สึกว่ายิ่งใช้ร่างกกกาายหนนััมมไไปว แล้วมันมันเห็นได้ชัดมากแล้วอีกอย่างหนึงแค่กลับมาดูแลสุขภาพตัวเองอะ่ะมันก็มันก็เห็นได้ชัดเหมือนกันเนาะว่ามันมันเปลี่ยนไปเลยนะคือแล้วถ้าให้เราต้องเลือกเมนูสาให้กันแล้วกันควรเลือกอะไร,รโอ้ยจริงๆถ้าง่ายๆเลยนะที่อู๋อ่ะเป็นผัดผักบุ้งกรอบอสุขภาพ,าพาเพราะว่าคีโตแล้วก็เป็นเป็นผักบุ้งที่เป็นผักแล้วก็ผักแบบไม่ไม่ได้ทอดเน้นน้ำมันไม่ได้ผัดเน้นน้ำมันแต่ผัดแบบน้ำเปล่าออก็ละกันก็เป็น แกงจืดไตปลาแล้วกันครับ<ะ><ะ>มันเป็นยังไนนงไนะคืออยากให้เขากินของที่เขาชอบแหละจริงเพราะว่าจริงไม่ค่อยห่วงอะไรเขาเขาเป็นคนกินอะไรก็ได้เขาเป็นคนเผาผ่านดีมากแล้วแบบว่าเมนูสุขภาพเขาเขาแน่นอยู่แล้ววันวันนี้คือแบบว่าเขาสั่งอาหารคลีนมากินของเขาสบายใจอะไรอย่างเงี้ยชอบผัดไก่จินเองอนะไรอย่างเงี้ยสบายใจนะแต่ถ้าเลือกได้หรอ ผมก็จะเลือกหมูกรอบให้เขาเหมือนกันนะเพราะว่าต่ก่ออเรากินหมูกรอบเยอะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยกินแบบเดี๋ยเขาไม่กินมันเลยใช่จริงๆสำหรับคนที่ห่วงสุขภาพอย่างเงี้ยเซลเลอรค่ะจะมาจับใจมันในงานนี้แนะนำาอดีครับรู้สบายนะเพราะว่าจริงๆคนที่ห่วงสุขภาพแบบมาในงานนี้จริงๆมันมีเท่าที่เราดูรอบๆมีของให้เลือกซื้อเยอะๆเลยอย่างน้อยอ่ะเราเลือกวัตถุดิบที่ดีวัตถุดิบที่ดีแล้วเราใช้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรสิ่งที่ทําให้มันอร่อยขึ้นมาได้ง่ายๆซึ่งไอซีโนโมโต้ไว้ใจได้แน่นอนใช่จริงๆก็กินของอร่อยไม่ผิดเลยแต่แค่ปริมาณการกินก็แค่คุมให้พอเหมาะกับร่างกายของตัวเองแค่นั้ก็พอแล้วครับจริงๆก็เนี่ยครับไอซโนโมโตก็มาเติมเต็มความอร่อยกับทุกคนได้ก็กินได้บ้างแบบว่าของอร่อยนะแบบไม่ใช่แบบต้องเข้มงวดแบบไม่กินอะไรแบบที่แบบอร่อยเลยอ่ะก็สุขภาพดีแลใช่หมูกรอบกับไก่ผัดซอสไก่ผัดซอส แค่ลน้อยกว่าอาจจะอร่อยกว่าด้วยลองทานถูกต้องใช่ปริมาณแค่นั้นเองครับใช่ครับซุปก้อนหม่าล่ากินซุปไปแค่อืมแล้วจะกินเมนูยังไงแซ่บครับมันแซ่บจริงมันแซ่บจริงเพราะว่าพวกเราสองคนลองชิมมาแล้วจริงจริงอร่อยไหมคือเมนูไม่ออกก็คือมางานใช่ครับผมง่ายๆครับสำหรับการกินสี่คนนะครับแค่ใส่ซุปเข้าไปทั้งหมดสี่ก้อนนะครับผมใช่ที่ตอนนั้นทำจริงจรินไปแล้วล่าสุดอคิวขาดเลยค่ะเมื่อวานมีโอกาสได้เจอน้องเนย ใช่พวกเราสองคนจริงๆก็น่าจะเคยมีโอกาสอื่นที่ได้เจอน้องเนยใช่เคยเจอแล้วน้องเนยแล้วเขามาฟ้อลร้องผมแล้วคือเราไปติ่งเขาอยู่แล้วเราเลยไปฟ้นอนร้อเขากรับแล้วเขาเต้นละลายด้วยคือเราอะตามผมมาตามน้องเนยห่างๆอยู่แล้วแล้วทีเนี้ยตั้งแต่เขาเต้นละลายแล้วเราเริ่มดูเขาอะนี่น่ารักแ้ยิ่งมาเจอตัวจริงเขาเดินมาแล้วเขาก็อย่างเงี้ยอ<า>ั<ห>นเงี้ยแล้วแบบเอ้ยน่ารักอะคือน้องเนยอะแซ่บมากเลยนะ แล้วเหน่อยดื้อแล้วก็สนมากดื้อนเออเลยรู้สึกว่าแต่ว่าในขณะเดียวกันไม่ได้พูดไม่ทำอะไรก็รู้สึกได้ถึงจริตของไอดอลสาวได้มันมันมันเรารู้สึกว่าความไอดอลสาวเขามันออกมามันไม่ใช่จากการเพอร์ฟอร์มนะจากการพบปะผู้คนและแฟนคลับของเขาพิเศษแล้วก็การพบปะแบบเพื่อนดาราต้องเรียกเขาว่าเพื่อนดาราเพื่อนดาราใช่ดาราสาวท่านหนึ่งถ้าเสร็ก็มีโอกาสได้แจกลายเซ็นต์ อยู่อยู่ในสมุดของเขาแล้วนะครับผมแจกแจกกันเรียบร้อยก็จริงๆน้องเนยผมประทับใจเขานะเพราะว่าแบบเขาแบบแบบเป็นคนที่เป็นแบบมี energy เยอะมากแล้วเราได้เห็นเขา perform เมื่อวานในสิ่งที่อุ้ยเราไม่เคยเห็นแล้วคิดดูว่าหมีตัวเล็กๆก็ต้องมาเต้นให้ทุกคนดูน้องต้องใช้ชีวิตอยู่ในป่าด้วยซ้ําแต่ว่าน้องออกมาเป็นไอดอลสาวให้ทุกคนได้เห็นใช่แล้วมีนะแลตั้งแต่ต้นงานคือสปิริตดีมากคือตั้งแต่ต้นงานยันจบงานคือหน้ายังเหมือนเดิมผมถ่ายรูป ผมถ่ายรูปมาเยอะมากผมภูมิใจในตัวน้องมากว่าแบบอุ้ยพ่อแม่หนูคงภูมิใจเพราะแบบว่าหนูแบบออกมาทํางานหาเงินเป็นเป็นหมีไอดอลในนี้น้องเลยน่ารักมากเป็นดูครับเป็นดูใช่ก็คือแบบเติมเต็มคปามรู้เพราะว่าก็เห็นกันมวลาเราไปเทค่ับนอกจากนี้นอกจากจะน้องเนยแล้วก็มีโอกาสได้เจอเพื่อนอีกเยอะเลยหลายคนถามว่าไปชักกันมาตอนไหนก็มีความแบบสนิทสนุกกับทุกคนเลย เขาเป็นทูตอยู่แล้วความหถึงพวกสกายนานี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแล้วก็พี่หยินด้วยพี่หยินพี่ไหมวะพี่แหละมั้งพี่พี่หยินใช่คือคือก็คือเราเห็นในโซเชียลอยู่แล้วผ่านไปผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแฟนคลับเราก็ติ่งคนนู้นบ้างคนนี้บ้างเราก็เห็นอะไรอย่างเงี้ยครับคือแฟนคลับเราไปติ่งคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นหยอกเล่นนะแต่ว่าเราคือเขาก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงเราแค่รู้สึกว่าน่ารักเราต้องร่วมงานกันก็เลย ก็เลยคุยกันในห้องอย่างสกายก็เจอกันเมื่อวานเนาะมันลืนมาลืนที่เป็นเป็นเต่าเต่าดาใช่ก็เลยแบบเราเออเขาเป็นเขาพี่เขาที่เป็นแล้วผมไม่เห็นเขามาตั้งนานแล้วเนี่ยเพราะว่าสกายอยู่ในวงการบันเทิงมานานมากอย่างนานนี้เองเขาก็เป็นแกงเอฟโวเออแล้วพอมาเจอกันก็เป็นคนที่น่ารักเราคุยง่ายก็เลยแบบว่าคุยกันง่ายมากใช่งานร่วมกันหลายคนบอกว่าเราเป็นหนึ่งไนครับอย่าง อย่างพี่หยินพี่วอเราก็คุยกันเรื่องที่เขาไปดูดาวเหนือใช่แสงเหนือใช่เหมือนพี่หยินเองเขาก็เป็นรุ่นพี่ที่มอสวเหมือนเขาเป็นเดือนเหมือนกันเดือนวิศวะแล้วก็ตอนเขาเป็นรุ่นพี่ผมปีหนึ่งแล้วผมก็เข้าไปแล้วก็เจอพี่เขาก่อนที่จะเข้าตอนนั้นก่อนที่จะเข้าวงการก็ได้แบบเออได้เห็นพี่เขาแล้วก็เออเขาก็ประสบความสำเร็จในด้านการบปนเทอมากใช่ครับเห็นไปสองได้แดงเขาถ้าเป็นไทยแล้วเราอยากมีบ้างหรือเปล่าอุได้แดงเหรอครับผมว่า ได้เด้งมันอาจจะมีมาตั้งแต่เกิดหรือเปล่าฮะเขาบอกว่าจริง Unstable แต่ว่าวาเลนไทน์นี้ก็กลับมาทันหรือเปล่าอ่าเขามีงานเขามีงานครับอ่าวาเลนไทน์นี้ก็คือใกล้ๆนี้รู้สึกว่าเราคงจะมีงานต่างแบบอยู่เกาหลีครับใช่อยู่เกาหลีทำงานอยู่เกาหลีได้ไหมคุณงานเกี่ยวกับ ครับผมเดี๋ยวต้องรอดูอทรดู TBA อะไรนะฮะ TBA TBC อะไร TBC ตูบีคอนติเนียลตูบีคอนติเนียเอ้ย TBC เออ TBC นะครับตูบีคอนติเนียลเดี๋ยวรอติดตามรอดูต่อไปก็ดีใจเหมือนกันที่ได้ได้ไปแบบอะไรอย่างนี้เรารู้สึกว่ามองมากนี่แหละเออเริ่มแล้วเริ่มเขาเริ่มมาแล้วครับตอนนี้จริงๆก็คือจุกๆเลยเดี๋ยววันเลนไทยเองก็จะจุกๆแบบนี้ด้วยหรือเปล่าวันเลนไทยไม่นะ ไม่ค่อยจริงๆวันาเลนไทน์มีได้ทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพวกเราสองคนก็ไม่ถึงงานอ่ะอ๋อไม่ถึงว่านั่นแหละจะบอกว่าผมมากลับมาไม่ทันไม่เป็นไรเพราะว่าวันาเลนไทน์มีได้ทุกวันใช่ก็จ้างวันอื่นได้ก็จ้างวันอื่นได้จมีหลังได้แต่ว่ามีคำมีมีของอ่ามีที่จะเป็นเป็นงานของมัดเน่ครับใช่เดี๋ยวรอตอิดตามรอติดตามก็มีเริ่มสปอยไปบ้างแล้วต้องเพราะว่าเราเราเป็นดีเซนเตอร์เนาะเราก็มีอะไรแบบมาพิเศษให้กับทุกคนแน่นอน สบายมีได้ทุกวันเช่นยนั้นก็มีอะไรเตรียมมาให้กันหรือเปล่าวันทีไทยอยู่แล้วครับอยู่แล้วอย่ล้วในคืองขี้หรือเปล่าไม่ได้ขิ้ใครแล้วจริงๆไม่น่าบอกด้วยลืมแสดงว่าไม่สะใจแล้วนะคนรู <c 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 ่นเราจริงๆค่ะเป็นถ้าผมเป็นเขานะผมจะเป็นผมจะเป็นคนสะใจมากกว่าแกล้งว่าอุ๊ยบินไม่ทันน่ะแล้วค่อยมาเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้สปอยแล้วเนี่ยเออเพื่ออยากเอาไปลองทำแอปพลายดูนี่ไงเขาพูดออกมาเลยเพราะว่าเขาอยากอยากลองอยากคือเดี๋ยวนี้เขาอยากอยากให้ผมทำอะไรเขาจะ ถ้าค่อยพูดออกมาพูดลอ,อยเราก็แบบทำเป็นตีมึนก็จะไปลอยเราก็ตีตีมึน<ช>แบบไม่ได้ยินอะไรวะพูดอะไรแล้วค่อยแบบทีเดียวดีกว่าอะไรอย่างนี้เพราะผมเซอร์ไพรส์เขาไม่เคยสําเร็จเลยอะ่ะแบบมีแค่สําเร็จครั้งเดียวคือการเซอร์ไพรส์แหวนเขานั่นแหละที่แบบเซอร์ไพรส์สำเร็จส,ส,ส,สุดแล้วในชีวิตก็คือคอมพลีทที่สุดแล้ว<ช>คอมพลีทที่สุดแล้วนั่นแหละอุ้ยแต่ว่าโอยากอยากเลยอ่ะพอดีก็โปะเออโปทุกอย่างอุ้ยแต่ว่าจริงจริง เออไม่ครับไม่คุยกันอ่าเอาเเก็บไว้อุบาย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 เพราะว่าคำตอนนี้พวกพี่ก็เลยจะถามว่าเรามีอะไรกันครับพีไหมเพราะพวกพี่เจอหนูทุกคนก็ไม่มีอะไรจะบอกครับก็อยากให้พวกพี่กินดีอยู่ดีครับผมอยากให้แบบว่าหาอะไรกินผมเชื่ออยู่แล้วแหละจบงานพี่ก็ไปกินหมูกระทะกันอยู่แล้วต้องไปดูคอนเสิร์ตข้างหน้าใช่ไหมครับใช่อย่าลืมไปดูคอนเสิร์ตข้างหน้านะอันนี้ถ้ามีไลฟ์อยู่นะครับมาได้เซนต์แอนเดอร์ ใช่จริงๆอยากฝากเลยฝากเพลงผมพูดมาตั้งแต่ต้นปีจนตอนนี้บอกเลยว่าต้นปีแน่นอนก็คือผมว่าไม่กดดันแต่ว่าผมว่าไตมาที่หนึ่งน่าจะได้ใกล้ละใกล้ละใกล้ังโอ้ยเอาจริงๆผมท์ฟอมให้ทุกคนดูได้เลยอะตอนเนี้ยแต่ว่าแต่ว่ามันไม่ได้จริงๆเราผู้ใหญ่ปักเลิกงามยามดีเอ้าเอาจิงๆผมอาจจะสปอยไปแล้วก็ได้ใครจะไปรู้เขาสปอยไปบ่อยแล้วจริง อันนี้เราไม่รู้ไงอันนี้ไม่รู้เดี๋ยวต้องรอดูอันนี้เราไม่รู้จริงๆครับแต่ว่าแต่ว่าเอาจริงๆนะผมผมภูมิใจในแบบว่าผลงานในนี้มากของแบบที่ที่จะปล่อยออกไปผมว่าผมยังผมฟังครั้งแรกผมรู้สึกว่านี่ผมชอบผมว่าผมหวังว่าทุกคนจะชอบเพลงของผมเพราะว่ามันเป็นเพลงที่มันฟังได้เรื่อยๆแล้วก็ฟังได้ง่ายมากเพลงแรกง่ายๆไปแล้วฟังนี้เพลงนี้ฟังง่ายมากมันจะเป็นแนวเดิมไหมครับแบบว่าแนวใสๆหรือว่าหนักขึ้นกว่าเดิมอะไยังไงมันก็ต้อง เติบโตขึ้นอยู่แล้วมันต้องเติบโตขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าเพลงนี้คือตั้งใจแบบว่ามอบให้กับทุกคนแล้วก็คอนเซปต์ทุกอย่างคือผมแบบพี่ผมขอไอ้นั่นทานู่นทานี่ด้วยได้ไหมอะไรเงี้ยชให้เยใช่ใช่ต้องรอรอดูเลยอะรอดูผมว่าไม่ได้ว่าถ้าสมมติเ่าเปิดมาก็คือทุกคนไม่มีควัมแน่นอนต้องไมคขครับเพราะว่าผมชอบมากผมแค่รู้สึกว่าตอนนี้ผมได้ทําในสิ่งที่ผมอยากทาแล้วก็แบบเฮ้ยผมมีความสุขในที่อยากทําในเพลงนี้ไปหมดแล้วแล้วก็มีความสุขกับกัน พื่อฟอร์มเพลงนี้แล้วมากๆเลยก็หวังว่าทุกคนจะชอบผมอยากปล่อยไว้ให้ทุกคนได้ฟังมากมากเลยตอนนี้เดี๋ยวรอใจอีมิดเดียวครับฝากผลงานเพลงผมด้วยนะทุกคนฝากด้วยนะครับวันนี้มางานเกี่ยวกับสุขภาพก็อยากแชร์ให้แฟนแทนะครบครับมางานสุขภาพก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะเพราะว่าช่วงนี้อย่างที่ทุกคนรู้กันก็ฝุ่นพี2.5มุดนี่คือแบบมัน มันเยอะมากจริงๆก็ออกไปข้างนอกอ่ะอยากให้ทุกคนแบบพกแมสต์แบบเป็นแบบติดเป็นนิสัยเลยเพราะว่าเรื่องของสุขภาพมันไม่เข้าใครออกใครจริงๆครับครับก็ที่สำคัญที่สุดคือการพักผ่อนนะครับอ,อยากให้ทุกคนพักผ่อนเยอะเคือเข้าใจบางคนทํางานอ่ะมันมันจะมาใช้คํเยี้ไม่ได้หรอกเอาเป็นว่าพักผ่อนให้ได้มากที่สุดแล้วกันที่สําคัญนะครับอย่าลืมนะครับผมหาอะไรอร่อยอร่อยทานนะกินอาหารได้โซผ้าหมูนะครับกินดีก็อยู่ดี eat well live well ครับผมอิจิโนมะโตะ eating is miracle ขอบคุณครับ กินอร่อยใจก็ดีขึ้นขอบคุณค nice ่ะ <Trustee> คุณนะครับพี you know, <air> ่ขอบคุณครับสวัสดีครับใครมาโชว์บุญใส่ที่สุดผมเก็บใครผมเก็บโอ้ยน่ารักก็เห็นมากน้องเลยอ่ะยกมือใครใครต้องการอินสแตนด์ยกมือหน่อยครับโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ